อ่านะคะ ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งลูกนะคะ ถือว่าเปลือกดีเลยทีเดียวนะนะคะเนื้อสวยแล้วก็ดูขนาดเปลือกค่ะ
สวยงามนะเนี่ย
เห็นไหมคะ
เปลือกบางมาก
เปลือกเหมือนหมอนทองเลยอะ อ่านะคะ ก็ เป็นเปลือกที่แต่ว่าจะมีความเหนียว เพราะฉะนั้นมีดควรจะคมนิดนึงนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพันธุ์ที่น่าสนใจนะคะ ประมาณนี้อ่า แนนสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เจ๊โอ๋เขายายดาส่งความสุขและความอร่อยมาเปิดฤดูกาลกันนะคะ กับทุเรียนนะคะสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ เปิดฤดูกาลปีนี้แรงมากค่ะ นะคะ ไม่ใช่ทุเรียนค่ะ ราคาแรงมากค่ะพี่น้องนะคะ วันนี้ก็ใจกล้าหน้าด้านมากนะคะ ทุเรียนจันทบุรีสิบนะคะ หมอนทองนะคะ
เป็นพันใช่ไหม
ใช่ค่ะนะคะ เป็นหมอนทองพันธุ์จันทบุรีสิบนะคะ เป็นลูกผสม เอ่อ จะบอกว่าหมอนทองก็ไม่ใช่ ต้องบอกว่าทุเรียนจันทบุรีสิบละกัน เพราะว่าเป็นลูกผสมของนกหยิบและชะนีนะคะ ที่ศูนย์วิจัยพืชพันธุ์นะคะ
นกหยิบ
จันทบุรีเนี่ยได้ทำการทดลองผสมนะคะ เพื่อที่จะปรับปรุงในเรื่องของสายพันธุ์ แล้วก็หาในเรื่องของพันธุ์ที่ดีแล้วก็อร่อยนะคะ ให้พวกเราได้ทานกันนะคะ ใจกล้าหน้าด้านมากค่ะนะคะ แรงด้วยนะคะ กิโลละสองร้อยห้าสิบ อันนี้คือหน้าสวนเลยนะคะ สองร้อยห้าสิบ บาท ไม่อยากคิดเลยค่ะว่าอยู่ในตลาดจะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะนะคะ เสียงโทรศัพท์ดังปุ๊บนะคะ สตาร์ทเครื่องปั๊บเลยเช่นเดียวกัน ไม่สนใจราคาและระยะทางนะคะ ไปรับไกลถึงจันทบุรีเลยนะคะ ก็งั้นเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยค่ะว่าจันทบุรีสิบนะคะ รสชาติหน้าตาสีสันจะเป็นอย่างไรมา นี่ค่ะนะคะ จันทบุรีสิบนะคะ ลูกจะไม่ใหญ่มากนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใหญ่ก็ไม่เกินสองกิโลนะคะจากที่ได้มา
ก็คือ นก
จะให้ดูเนื้อเบื้องต้นก่อน อืม นะคะ ว่าเนื้อเขาสีสันสวยงามขนาดไหน อืม อือหื
โอ้โห
อ
สุดจัดมาก
เหลืองจัดอะ
อืม
เหลืองทะลุจอขอบอกนะคะ อือหือ อันนี้นะคะ สีสันค่ะ
โอ้สวยงาม
นะคะ เนื้อสวยเลยทีเดียว อืม
โอ้
นี่ อืม เนื้อเยอะ อืม อ่ะ ให้เปรียบเทียบ นะคะ เอ่อ มีลูกมีความเด่นของของทั้งสองเนาะของทั้งนกจิบ นะคะนกจิบนกนกหยิบ เรียกไม่ถูก
นกกระจิบ
นะคะแล้วก็มีชะนีด้วยนะคะ อืม ข้อดีคือไม่เละ เพราะว่าจุดด้อยของชะนีคือเละเนาะอันนี้ไม่เละ
อาจจะเป็นเพราะว่าเราเราดมแล้วมันมีกลิ่นแล้วเราก็จัดเลย
อืมแต่ถ้าท่าน
ถ้ารอให้ปลิงหลุดนี่ไม่รู้จะเป็นยังไง
เพราะว่าถ้าเป็นชะนีนี่คือมันก็จะเหนียวเหนียวเหมือนกัน
อืม
นะคะก็จะเป็นลักษณะจุดเด่นของเนื้อมันด้วยเนาะ หอม นะคะ ไม่หวานมากหวานไหมหวาน ความหวานได้ นะคะ ไม่เหนียวติดมือ นะคะเนื้อร่อนดีนี่นะคะร่อนดี นะคะอร่อยเลยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพันธุ์ที่อร่อยนะคะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าต้องทดลองกินนะเพราะว่า เอ่อถ้าถามถึงว่า เป็นสายพันธุ์ทางหมอนทองไหมไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะจะจะคนละเนื้อเลยนะคะอันนี้จะไปโดดเด่นไปทางคล้ายๆชะนีเพราะฉะนั้นเอ่อแต่ว่าจะไปกลบเอาในเรื่องของ
กลิ่น
ดึงเอาความกลิ่นออกนะคะแต่ว่าได้ความเหนียวกับความเหลืองมาแทนนะคะแล้วก็ได้ความหวานมา ดีเลยนะคะ น่าสนใจ ที่สำคัญ ราคาแรงด้วย อืม กินตรงจังหวะที่แบบ เนื้อกำลังสุกแบบ กำลังกินอะ รสชาติชะนีจะเด่นนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ชอบทานชะนีก็อันเนี้ยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งพันธุ์ที่น่าลองนะคะเพราะว่า มันจะได้ความเหนียวของเนื้อที่แบบไม่เละเนาะก็รสชาติได้ อืม นะคะ อันนี้กินโชว์ได้ค่ะเพราะว่าคนไปเอาทุเรียนเขากินกันมาแล้ว
ยังไม่ได้กินเลย
เอาเหรอ เดี๋ยว
ให้แม่กินกับพ่อกิน
อืมอืมอืม
อืม อร่อย
นะคะก็ใช้ได้ใช้ได้อืม
ไม่หวานมาก
ไม่หวานมาก นี่นะคะเปลือกไม่หนาเห็นไหม
ชีสวยมากเนาะ
อืม นะคะสีสวยสีสวย สีดีเลยรสชาติดีนะคะ ก็ถือว่า ผ่านเลยแหละนะคะดีงามอืมนะคะแล้วก็
โอเค
เปลือกไม่หนาด้วยนะคะก็เหมาะสำหรับคนเดียวอ่ะกำลังดี นะคะคนเดียวกำลังดีเลย นะคะ ลูกไม่ใหญ่มากด้วย แล้วก็กลิ่นไม่ค่อยแรงเนาะ ถ้าเป็นชะนีก็แบบกลิ่นจะรุนแรงมากนะคะถือว่าเขาเอาจุดด้อย นะคะ ของทุเรียนชะนีออกไปแล้ว ก็เป็นการเพาะพันธุ์แบบผสมผสานที่ดีงาม ลูกนี้นะคะ ปิงหลุดมานะคะ
กลิ่นแรงด้วย
คือสุกมาแล้วอ่ะนะคะเพิ่งจะตัดเพราะว่าทุเรียนตัดแก่จัดมาให้นะคะ แล้วก็นี่คือแบบมานี่คือพร้อมทานเลย เดี๋ยวเรามาลองดู
เดี๋ยวลองมาชิม
อุ้ย
ลูกนี้นะเพราะลูกนี้มันสุกมากเพราะปิงหลุดมาเลยกลิ่นแรงมาเลยเดี๋ยวจะดูว่า
นะคะ
ให้ชิมดูว่าเป็นยังไง
ก็ ขนาดปิงหลุดนะ
ยกสูงนะ
เนื้อก็ แกะออกมายังไม่เละนะ แล้วเดี๋ยวมาดูเนื้อข้างใน เละไหม
แต่กลิ่นแรงเนาะ
นิ่มนิดหน่อย
อืม
อืม เอ่อ ต้องบอกว่า นี่นะคะ นี่ ฉีกแล้วหลุดค่ะนะคะ แต่ว่าไม่เละติดมือ เนื้อเป็นไง อารมณ์ประมาณชะนีเพิ่งสุกอะ แต่ไม่ใช่ชะนีเละ แต่ไอเนี่ย คือออกสุกจนถึงสุกเยอะแล้ว
สุกเยอะแล้วเพราะกลิ่นแรงแล้วก็ปิงหลุดไปแล้ว
อืมใช่
เพราะลูกแรกที่เราปอกอ่ะปิงยังไม่หลุด
อืม
กลิ่นหอมนวลๆแต่เนี้ยกลิ่นแรงเลยลูกนี้ แต่ไม่เละแฮะ
นะคะ ใช่ ไม่เละ ไม่เละ
ถือว่าเจ๋งดี
เพราะฉะนั้น เอ่อ จันทบุรีสิบก็กินสุกได้นะคะ เนื้อไม่เละกินได้นะคะ แล้วก็ เวลาสุกเนี่ย กลิ่นชะนีจะโดดเด่นมาก แสดงว่า อ่า เด่นที่ชะนีเป็นหลักนะคะ สำหรับจันทบุรีสิบเนาะ นะคะแต่
หมายถึงเวลาสุก
ใช่นะคะ จะเด่นที่ชะนีเลยนะคะ ที่เอาลูกผสมมานะคะ เพราะฉะนั้นก็ พูดง่ายๆว่า
แต่อันไหนที่แบบสุกกำลังยังไม่สุกไม่ได้สุกมาก
อ่า สุกในปริง นะคะ สุกแบบกำลังดีอ่ะยังไม่หลุดอ่ะ
ปิงยังไม่หลุดอ่ะ กลิ่นจะน้อยกลิ่นจะอ่อน
อ่ากลิ่นจะน้อย ไม่ไม่ ไม่ แทบไม่มีกลิ่นเลยนะคะแทบไม่มีกลิ่นเลย
ไหนขอชิมดิรสชาติเป็นไง อืมอันนี้จะหวานหวานมัน
ออกหวานใช่ ติดไป ติดขมไปนิดๆ เพราะว่าหวานจัด
เพราะเพราะมันสุกมัน
ใช่
มันสุกเยอะ
อัน อันนี้จะเด่นที่ชะนีเลยไง เพราะว่าสุกแล้วมีขมไปนิดๆนะคะถามว่าเยอะไหม
อืม อืม
ไม่เยอะ ไม่เยอะ นะคะ สำหรับคนกินชะนีจะรับได้
ลูกนี้
นะคะ ก็ถือว่า เอ่อ ศูนย์วิจัยพันธุ์พืชจันทบุรีนะคะ ผสมสายพันธุ์ได้ดีเลยทีเดียว
จันทบุรีสิบนะสงสัยเราต้องไปหาพันธุ์มาปลูกสักหน่อยหนึ่งสักต้นหนึ่งติด
ใช่ค่ะ จริงๆจริงๆ อยากกินจันทบุรีสอง
อ่า
นะคะ
ไม่ทันเขา
ไม่ทันเขา <laughs> นี่ นี่ขนาดแบบว่าพร้อมเปย์มากนะ ยังไม่ทันเลยเลย <laughs> นะคะ
ได้จันทบุรีสิบมาแทนนะครับ
นี่ ก็เลยลองจันทบุรีสิบบ้างนะคะ นี่เนื้อสวย
จันทบุรีสิบโลเท่าไหร่นะครับ
ๆ สองร้อยห้าสิบบาทหน้าสวนค่ะ
โอ้สองร้อยห้าสิบบาทหน้าสวนนะครับ
ค่ะ อ่านะคะ ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งลูกนะคะ ถือว่าเปลือกดีเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่า
ดูอันนี้นะปิงยังไม่หลุดนะปิงไม่หลุด
ใช่อันนี้ปิงยังไม่หลุดเลยนะคะอันนี้คือสุกแล้วนะใช่
ปิงไม่หลุดนะครับแต่มีกลิ่นนะ
มันมีกลิ่นแล้ว
แล้วดูดิ
นะคะเนื้อสวยแล้วก็ดูขนาดเปลือกค่ะ
สวยงามนะเนี่ย
เห็นไหมคะ
เปลือกบางมาก
เปลือกเหมือนหมอนทองเลยอะ อ่า นะคะ ก็ เป็นเปลือกที่แต่ว่าจะมีความเหนียว เพราะฉะนั้นมีดควรจะคมนิดนึงนะคะ เพราะว่าคงต้องใช้กำลังในการกดเขาลงไปนิดนึงนะคะ แต่เปลือกบางนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าเราจะได้ซื้อทุเรียนแล้วกินได้แต่เนื้อเนาะ ไม่ใช่หนักแต่เปลือกนะคะ เพราะนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพันธุ์ที่น่าสนใจนะคะ ประมาณนี้อ่า เอาละค่ะนะคะ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในจานนี้ก็ประมาณสี่ลูกนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้สำหรับพันธุ์จันทบุรีสิบนะคะ ก็ถือว่าเป็นลูกผสมของทุเรียนที่ศูนย์วิจัยพันธุ์พืชจันทบุรีนะคะทำลูกผสมได้สวยงามมากนะคะจำไว้นะพันธุ์นี้นะคะ จันทบุรีสิบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปหาพันธุ์อื่นเนี่ยมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ชมกันอีกว่าแต่ละสายพันธุ์นะคะ ผิวเป็นยังไงเนื้อเป็นยังไงนะคะ รสชาติเป็นแบบไหนถูกใจเพื่อนๆเรากันหรือเปล่านะคะ เพราะว่า สายพันธุ์ต่างๆที่พัฒนาขึ้นมาเนี่ยค่ะต้องใช้ระยะเวลาในการปลูกเนาะเพราะฉะนั้นก็ตั้งแต่เริ่มมีสายพันธุ์เนี่ยก็จะมีเอ่อเพิ่งจะเริ่มได้กินกันไม่กี่ปีนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นทุเรียนใหม่นะคะสำหรับตลาดทุเรียนเลยตลาดสำหรับตลาดผลไม้นะคะเพราะฉะนั้นก็จันทบุรีสิบไปแล้วนะคะเดี๋ยวไปไล่หาตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าเลยค่ะพี่น้องนะคะเพื่อพวกเราทุกคนนะคะแล้วก็เราจะได้รู้ด้วยค่ะว่าแต่ละสายพันธุ์นะคะของผลไม้ไทยบ้านเรามีอะไรกันบ้างแล้วก็มีจุดเด่นอะไรนะคะเราจะได้มีโอกาสในการได้ชิมของอร่อยนะคะเพราะอย่างที่บอกค่ะว่าประเทศไทยเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำเนาะครบทุกอย่างนะคะทั้งภูเขาทะเลนะคะการเกษตรนะคะอาหารการกินเพียบพร้อมมากนะคะก็อย่าลืมด้วยนะคะอุดหนุนผลไม้ไทยนะคะปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นอีกหนึ่งปีนะคะที่ผลไม้ไทยก็ได้ผลผลิตไม่ได้มากเท่าที่ต้องการนะคะแล้วก็ตลาดโลกยังคงต้องการสูงมากเพราะฉะนั้นเราอาจจะได้กินของแพงนะคะอย่างเช่นตอนนี้นะคะอย่างเช่นตอนนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ก็ตามค่ะนะคะเจ้าของสวนทุกคนนะคะใส่ใจที่จะปลูกแล้วก็ดูแลเพื่อให้ได้ผลไม้ให้พวกเราได้ทานกันทุเรียนเป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่ดูแลยากมากนะคะเพราะว่าตอนนี้เริ่มทดลองปลูกเองแล้วนะคะตอบได้เลยค่ะว่า อย่าต่อเลยค่ะนะคะดูแลใส่ใจยิ่งกว่าลูกอีกนะคะทุเรียน <laughs> เวลาปลูกนะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับพันธุ์นี้ค่ะจันทบุรีสิบนะคะเจอที่ไหนก็นะคะบอกเลยค่ะว่าดู YouTube นะคะของเจ๊โอ๋เขายายดาแล้วนะคะรสพันธุ์นี้เจ๊โอ๋บอกอร่อยนะคะซื้อไปชิมกันได้เลยค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าพูดเยอะค่ะนะคะกลิ่นทุเรียนมายั่วยวนใจนะคะขออนุญาตไปทานทุเรียนกันนะและอย่าลืมนะคะพบกันในคลิปหน้าจะเป็นพันธุ์อะไรนะคะได้ที่ไหนมานะคะเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ทุกคนได้ฟังกันอย่าลืมนะคะกดไลค์กด subscribe นะคะจะได้คอยมีรีวิวใหม่ๆจะได้เด้งเด้งเตือนให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วไม่ไหวน้ำลายสอ อืม